ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อที่8เราจะอ่านด้วยกันนะครับ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อที่8นะครับ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขนอีกครั้งหนึ่งครับ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขน นะครับ ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับใน ชีวิตของ เราเองแต่ละคนที่พระเจ้าได้ทรงดูแลผมก็อธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับในชีวิตของ ผมเองแล้วก็ครอบครัว แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าทรง นำและรวมถึงการอวยพรของพระเจ้าในชีวิตตลอดเวลาที่ผ่านมา หลายครั้ง มันก็ยากในการที่จะขอบคุณพระเจ้า สำหรับสิ่งต่างๆที่ เราเผชิญอยู่ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราสามารถที่จะ ขอบคุณพระเจ้าได้ แม้จะยากเพียงไหน แต่เมื่อเรา รู้จักที่จะขอบคุณพระเจ้า สำหรับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราจะได้ มีกำลังใจ และทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น มีพระเจ้าอยู่กับเรา มีพระเจ้าที่จะนำเราไป มีพระเจ้าที่จะประทานกำลัง มีพระเจ้าที่จะประทาน สันติสุข และเป็นสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ธรรมดานะครับเรารู้ว่ากำลัง หลายๆครั้งที่มาจากเราเองเราคิดว่ามาจาก บางสิ่งบางอย่าง ที่ อยู่ในโลกใบนี้เมื่อเราได้รับแล้ว แต่เมื่อเราได้รับแล้ว ก็ไม่ได้มีกำลังไม่ได้มีสันติสุขในชีวิต ตลอดเวลา แต่ว่าสันติสุขที่มาจากพระเจ้านั้น เป็นสันติสุขที่ถาวร และนิรันดร์ ในชีวิตของเรานะครับและวันนี้ จะให้เรื่องหนึ่งนะครับหัวข้อสำหรับในวันนี้ที่อยากจะมา พูดถึงก็คือการเชื่อฟัง นะครับ การเชื่อฟังก็เป็นสิ่งที่สำคัญเสมอ นะครับตั้งแต่โลกนี้ถูกสร้างขึ้นมานะตั้งแต่โลกนี้ถูกสร้างขึ้นมา จนถึง ชีวิตของเราในยุคของเราปัจจุบันนี้ ต้องบอกว่าเรื่องของการเชื่อฟังก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับในการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน เพื่อที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และ การเชื่อฟังนี่เองไม่ได้ <coughs> ขออภัยครับ การเชื่อฟังนี่เองนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยใดวัยหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเป็นเด็กไม่ต้องเชื่อฟังหรือเราอายุมากแล้วไม่ต้องฟังใครไม่ต้องเชื่อฟังอะไร นะการเชื่อฟังก็อยู่ในทุกๆวัย นะเป็นเด็กก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ อายุมากแล้วบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเราก็อาจจะต้องฟังคนที่ อยู่ในรุ่นหลังๆที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน นะครับเพื่อที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและไม่ใช่ของที่ใดที่หนึ่งนะครับการเชื่อฟังก็เป็นของทั่วโลกเลยนะ เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยทั่วประเทศทุกประเทศเลย นะว่าเมื่อเขา มีการเชื่อฟังที่ดี นะครับเมื่อมีการเชื่อฟังผู้นำที่ดีที่ไหนนะครับเราจะเห็นว่า ประเทศนั้นๆก็มีความสงบ เงียบ นะครับดังนั้น ในชีวิตของเราเองเช่นเดียวกันในถือว่าเรามาอยู่ด้วยกันที่นี่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของเราก็คือการเชื่อฟัง และการเชื่อฟังที่สำคัญที่สุดก็คือเรารู้ว่าในองค์กรแห่งนี้ก็เป็นของพระเจ้า และพระเจ้าเป็นเจ้าของ และการเชื่อฟังที่สำคัญที่สุดการเชื่อฟังพระเจ้านั่นเอง ที่เราจะเรียนรู้และก็เชื่อฟัง ในพระมหาบัญชาของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อฟัง และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเมื่อเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม แค่เราเชื่ออย่างเดียวไม่พอนะครับเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าเป็นเจ้าของโรงพยาบาลพระเจ้าสามารถช่วยเราได้อวยพรเราได้แต่เราไม่ฟัง จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็เกิดผลเสียต่อชีวิตของเราเช่นเดียวกันทำให้เราขาดพระพรของพระเจ้า แต่เมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง แล้วเราก็ฟังในสิ่งที่พระองค์จะตรัสกับเรา นะครับแล้วก็ทำตามในสิ่งที่พระองค์บอกกับเรา นั่นคือการเชื่อฟัง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือชื่อว่าพระพรของพระเจ้า นะครับเพราะว่าการเชื่อฟัง ในพระมหาบัญชาของพระเจ้าหรือสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับเราไม่ว่าจะผ่านทางหลายๆคนนะฮะหลายคนที่มีโอกาสได้คุยนะครับขอบคุณพระเจ้าที่บางท่านนะครับเราเจอกันที่จอดรถหรือที่ไหนก็จะพูดถึงว่าขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาฟัง ในแต่ละเช้ามีผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มากล่าวแล้วก็หนุนใจสำหรับในการดำเนินชีวิตของเรา หลายครั้ง เราอาจจะไม่ได้ทั้งหมดสำหรับคำเทศนาหรือว่าคำพูดในแต่ละเช้า ที่พูดถึงพระคำของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริงเนี่ย เราจำไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่บางข้อความ บางเนื้อหา เป็นเรื่องที่ จำเป็นเป็นเรื่องที่เมื่อเราได้ฟังแล้ว ทำให้สะกิดใจของเราหรือสะกิดความคิดของเราสะกิด ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะข้อความนี้เหมือนกล่าวถึงเรา ก็ขอให้เป็นข้อความนั้นที่ จะหนุนใจเราทั้งหลาย ในแต่ละวัน และเป็นข้อความที่เราจะเอามาเพื่อที่จะเป็นการเชื่อฟัง คือการทำตาม นะครับในพระคัมภีร์เองหลายๆคนที่ได้พูดถึง ชีวิตของคนเหล่านั้น โดยเฉพาะชีวิตของอับราฮัม เขาเป็นบิดาแห่งความเชื่อนะครับ พระคัมภีร์ยกย่องว่าท่านเป็นบิดาแห่งความเชื่อและก็เป็น ผู้ที่ชอบธรรม โดยความเชื่อ <coughs> นะครับ เขาเองทำในสิ่งที่ยาก ยากอย่างไรเขา พระเจ้าให้บุตรที่เขารักมากคนหนึ่ง และเมื่อพระเจ้าประทานเขาอยากจะได้บุตรและเมื่อพระเจ้าประทานบุตรให้เขา และสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเขาคือให้ถวายบุตรที่รักของเขาให้กับพระเจ้า นะครับถวายเป็นเครื่องบูชา ผมก็ ย้อนกลับมาที่ตัวผมเอง ก็มีลูก และการที่จะเอาลูกของเราเองไปถวาย บูชา เป็นเรื่องที่ ยากมากเลยทีเดียวไม่ง่าย แค่ลูกเราเจ็บ แค่ลูกเราเจออุปสรรคปัญหาเราก็รู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเจ็บใจ โดนรังแกโดนทำร้ายเราก็รู้สึกเจ็บปวด แต่การที่จะเอาลูกของเราไปถวายเครื่องบูชามันเป็นเรื่องที่ ยากมากสำหรับในชีวิตของผมเองที่คิดว่าจะตัดสินใจ แต่ว่าเราได้เห็นถึงชีวิตของคนหนึ่งที่เป็นบิดาแห่งความเชื่อ สิ่งที่ท่านได้กระทำก็คือ ลูกของตัวเอง มาทำตามอย่างที่พระเจ้าตรัส พระเจ้าให้ถวาย ก็เอามาถวายแด่พระเจ้า แต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือพระเจ้าแค่ ให้เขามา เพื่อที่จะ ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราได้เห็นว่า อับราฮัมเองเชื่อฟังและก็ทำตามอย่างที่พระเจ้าบอกและสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมมากกว่านั้นคือพระเจ้าจัดเตรียมเครื่องบูชา ไว้สำหรับในครั้งนั้นอยู่แล้วไม่จำเป็นถึงต้องฆ่าลูกของตัวเองเป็นเครื่องบูชา นั้นการเชื่อฟังนำไปสู่พระพรที่ยิ่งใหญ่ และการเชื่อฟังนำไปสู่ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดขึ้นกับเรา อับราฮัมเองก็คง คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะบุตรเนี่ยพระเจ้าให้เราแต่ทำไมพระเจ้าขอคืนในเวลาเดียวกัน ชีวิตของเราเช่นเดียวกันบางครั้งเราเจอกับสิ่งต่างๆในชีวิตของเราบนโลกใบนี้ แล้วเรารู้สึกไม่เข้าใจ กับสิ่งเหล่านั้นแล้วว่าทำไมเกิดขึ้นกับเราทำไมเกิดขึ้นในครอบครัวของเราทำไมเกิดขึ้นใน ชีวิตของเรา พระเจ้า จะให้พระพรเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า บางครั้งเราไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง ขอให้เรา เชื่อฟัง และทำตามอย่างที่พระเจ้าได้ตรัสกับเราอย่างที่เราได้มีโอกาสได้ฟังได้เรียนรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้า และสิ่งเหล่านั้นจะเป็นพระพรและเป็นกำลังให้กับเราในการที่จะเผชิญกับ ในแต่ละวันในชีวิตของเรา นะครับและทุกๆอย่าง ที่เกิดขึ้นพระเจ้ามีแผนการเสมอสำหรับคนที่รักพระองค์ พระเจ้าให้สิ่งที่ดี แก่คนที่รักพระองค์เสมอ นะครับ ในพระวจนะคำของพระเจ้า ได้พูดถึง บอกว่า ฉะนั้นการพิพากษาลงโทษได้มาถึงคนทั้งปวง และการละเมิดครั้งเดียวชั้นใดนะครับ การกระทำ อันชอบธรรมครั้งเดียว ก็นำการปลดปล่อยและชีวิตมาถึง ทุกคนฉะนั้น เพราะว่า คนเป็นอันมาก เป็นคนบาป เพราะคนคนเดียวที่ ไม่ได้เชื่อฟังชั้นใดคนเป็นมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะ พระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรง เชื่อฟังฉะนั้น และการเชื่อฟังที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือพระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์เองที่ได้เสด็จมาบนโลกใบนี้ พระคัมภีร์พูดถึงว่า เชื่อฟัง จนถึงความมรณะและความมรณะที่กางเขน และพระคำตอนนี้ก็ได้บอกว่า เนื่องจาก คนคนหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อฟัง จากบุตรคนแรก บุคคลคนแรกที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาคืออาดัมและเอวา เมื่อการไม่เชื่อฟังและการละเมิด คำสั่งสอนของพระเจ้า เกิดขึ้น นั่นเป็นเหตุให้คนทุกๆคนเนี่ย ตกอยู่ใน ความผิด มีเชื้อแห่งความบาปเชื้อแห่งความผิด ถามว่า เราเคยเข้าใจเสมอ เรารู้เสมอว่าเราเกิดมาเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ เราคงไม่มีความผิดไม่มีความบาปใดๆติดตัวเรามา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากนั้นก็คือเราได้เห็นว่า เราเกิดมาเมื่อเป็นคนบริสุทธิ์แล้วเนี่ย ในโลกนี้ไม่มีโรงเรียนไหนนะครับที่สอนเกี่ยวกับการทำในสิ่งที่ไม่ดี วิธีทำผิดนะครับทำอย่างนี้นะครับวิธีโกหกนะครับทำอย่างนี้ วิธีทำบาปนะครับทำอย่างนี้นะครับ เราคิดวิธีคิดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับคิดอย่างนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับแม้แต่พ่อแม่ของเราไม่เคยสอนให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีถ้าพ่อแม่ที่ดี พ่อแม่ก็จะห้ามทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่ให้ทำในสิ่งที่ดี แต่ทำไมทุกวันนี้นะครับเราเห็นถึงสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น รอบตัวเรา ข่าวทุกวันนี้ แม้กระทั่ง คนที่ไม่รู้จัก คือ ข่าวล่าสุดที่เราได้ฟัง แม้กระทั่งเอาแฟนตัวเองมาฆ่าแม่ตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่กระทบจิตใจ ของคนไทยพอสมควร นะครับ เราได้เห็นว่าความผิดเหล่านี้ไม่มีใครที่สอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเกิดขึ้นจากตัวเรา เกิดขึ้นจากความคิดของเราการกระทำของเรา และก็นำไปสู่คนอื่นรอบตัวเรา ดังนั้นความบาปความผิดที่เกิดขึ้นพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า ฉะนั้นการพิพากษาลงโทษได้มาถึงมนุษย์ทั้งปวง พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยทำบาปทำผิดต่อพระเจ้าโดยการไม่เชื่อฟังมีเชื้อแห่งความบาปอยู่ในตัวโดยการละเมิด ครั้งเดียวที่เกิดขึ้น นั้นเชื้อแห่งความบาปนั้นอยู่ในชีวิตของเรา พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงยกความบาปของเรา จะทรงชำระความผิดบาปของเรา นะครับ และพระคัมภีร์บอกว่าการกระทำอันชอบธรรมครั้งเดียวก็นำการปลดปล่อยนะครับและชีวิตมาถึงทุกคนฉะนั้นเพราะว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาป เพราะคนคนเดียวที่ไม่ได้เชื่อฟังชั้นใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะ พระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรง เชื่อฟังฉะนั้น พระเยซูคริสต์เอง เสด็จลงมาเมื่อ 2,000 กว่าปีแล้ว สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ พระองค์มา เพื่อ นะครับเพื่อตายบนไม้กางเขน มันเป็นเรื่องที่ ยากนะครับที่จะมาแล้วก็เป้าหมายคือมาเพื่อ ตาย แต่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ พระองค์ทรงเชื่อฟัง ในทุกๆก้าวของชีวิตพระองค์บอกเสมอเมื่อพระองค์ ประกาศ พระองค์พูดถึงแผ่นดินของพระเจ้า พระองค์บอกเสมอว่าเราไม่ได้มาโดยภารการแต่เรามาโดย พระบิดาผู้ทรงใช้เรามา เชื่อฟังทุกๆคำที่พระบิดาได้ตรัสไว้ พระบิดาได้บอกไว้ แล้วก็เชื่อฟังจนถึงความมรณาที่กางเขน ในขณะที่พระองค์เชื่อฟังอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ สรุปในข้อพระคัมภีร์ตอนนี้คือ เมื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยกำลังอธิบายนะครับถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพระเยซูคริสต์ให้กับสาวกของพระองค์ฟังว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์นะครับในต่อไปนี้คือพระองค์จะถูกจับและพระองค์จะถูกทำให้พระองค์เนี่ยทนทุกข์หลายๆอย่างทนทุกข์ทรมานจนถึงกระทั่ง พระเยซูคริสต์ต้องตายเสียชีวิตนะครับและในวันที่3พระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ และในข้อความตอนนี้พระคัมภีร์ตอนนี้มีสาวกคนหนึ่งนะครับซึ่งไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอมรับ ไม่อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับพระองค์ และบอกว่า เปโตรนะครับข้อที่22ว่าฝ่ายเปโตรเอามือจับพระเยซูทูล ท้วงว่า พระองค์เจ้าข้าให้เหตุการณ์นั้นอยู่ห่างไกลจากพระองค์เถิด อย่าให้เป็นอย่างนั้นแก่พระองค์เลย เวลาที่เราทุกข์ใจเวลาที่เรา ไม่มีใครเราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ฝ่ายเราอยู่ข้างเราเห็นด้วยกับเราในสิ่งที่ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเราไม่ควรทำนะเราจะควรจะทำยังไงต่อไป ซึ่งถ้าเรามีพวกเนี่ยเราอาจจะไปตามทางนั้นก็ได้ แต่พระเยซูคริสต์ พูดทันทีเลยครับ ว่า เป็นคำ เขาเรียกเหมือนเป็นคำว่าเปโตรนะครับว่าไอ้ซาตานจงไปให้พ้น เจ้าเป็น เครื่องมือกีดขวางเรา พระเจ้าคิดเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า เป้าหมายอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า เหตุที่พระองค์ลงมาบนโลกนี้พระองค์มาเพื่อที่จะตายบนไม้เขน แต่มีคนคนหนึ่งสาวกที่พระองค์ทรงรักแกกล่าวว่าพระองค์ไม่ควรจะไปอย่างนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพระองค์ว่าคนนั้น ไม่ใช่อย่าขัดขวางงานของพระเจ้า แม้พระองค์เอง อาจจะมีความเป็นมนุษย์ในการที่ต้องทนทุกข์ตรงนั้น ด้วยความยากลำบาก แต่ทุกอย่าง คือการเชื่อฟัง ที่สุด จนถึงความมรณะที่กางเขน ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ต้องทำมาบนโลกใบนี้คือพระองค์มาช่วย ไม่ได้มาเพื่อให้มาปรนนิบัติ ไม่ได้มาเพื่อให้คนเนี่ยแน่นอนครับผู้ที่ใหญ่ ผู้ที่มีหน้าที่มีอำนาจก็ต้องมีคนมาปรนนิบัติมารับใช้แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าบอกเลยนะครับว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อให้คนปรนนิบัติแต่พระองค์มาเพื่อปรนนิบัติพระองค์มาและช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยคนเจ็บไข้ คนอีกมากมายคนที่ยากไร้พระองค์ช่วยเหลือเขา ให้เขาได้รับ ชีวิตใหม่ คือชีวิตที่มาจากพระเจ้า เช่นเดียวกันการมาและการเชื่อฟัง จนสุดๆของพระเจ้าจนถึงไม้กางเขนที่ต้องเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงใช้เรามาแน่นอนเมื่อวัน อาจารย์ ที่ได้เทศนาได้พูดถึงข้อคัมภีร์ว่า ยอห์นบทที่3ข้อ16ว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ในพระคัมภีร์ก็พูดถึงว่า คนที่ จะได้รับชีวิตนิรันดร์ โดยการ เชื่อและวางใจในพระบุตรนั้น ชีวิตนิรันดร์ที่พูดถึงนี้ไม่ใช่บนโลกใบนี้ แน่นอนโลกใบนี้ หลายคนอาจจะอยากจะมีชีวิตที่ยั่งยืนชีวิตที่ยืนนานบนโลกใบนี้ แต่ว่าพระเยซูคริสต์เอง หรือพระเจ้าเองหรือพระวจนะคำของพระเจ้าได้พูดถึงว่า บนโลกใบนี้เป็นแค่ชั่วคราวมีความยากลำบากมีความเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรามีความสุขสบาย ไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีน้ำตาแห่งการเศร้าโศก ดังนั้นชีวิตของเราถ้าเราปรารถนา เหมือนอย่างอาจารย์เปาโลที่เป็นคนคนหนึ่งที่ได้เป็นมนุษย์เหมือนเรา แล้วพระเจ้าเลือกเขาและเรียกเขาและใช้เขาในบนโลกใบนี้เขาบอกกับว่าอยากจะมีชีวิต กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์ถ้าให้เลือกนะจะไปอยู่กับพระเจ้าดีกว่าอยู่บนโลกใบนี้ แต่ เมื่อเลือกไม่ได้สิ่งที่พระเจ้าให้เขามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เขาบอกว่าข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์แต่ตายก็ได้กำไร ชีวิตเราบนโลกใบนี้ แน่นอนครับเราอยากจะอยู่นานๆเราอยากจะเห็นความสวยงามของโลกใบนี้ ความดีงาม แต่หลายครั้งเรามองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่งามเกิดขึ้น มากกว่าสิ่งที่ดีงาม ดังนั้น ผมอยากจะหนุนใจในพระเจ้าคำของพระเจ้า ที่มาถึงเราวันนี้ว่า ขอให้เราเอง เชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์ ได้ตรัสกับเราในแต่ละวัน ไม่ว่างานสิ่งรอบข้างหลายๆอย่างไม่ได้อำนวยให้การเชื่อฟังเกิดขึ้นแต่ขอให้เราได้เชื่อฟังพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ นะครับ นั้นพระเจ้าเองมาเพื่อประทานชีวิตให้กับเราใหม่และเป็นชีวิตที่ นิรันดร์หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วนะครับ งั้น สิ่งที่ ผมเองนะครับได้ เรียนรู้แล้วก็ได้เห็น ในพระคำของพระเจ้า ตอนนี้คือการที่เชื่อฟังพระเจ้า ผมเองครั้งหนึ่งในชีวิตที่อยากจะพูดถึงว่า สิ่งที่ พ่อผมนะครับบอกกับผมเอง ด้วยคำพูดคำนี้นะครับจากการที่ผมเองไม่เชื่อฟัง แล้วก็เป็นคนที่ ดื้อในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ สิ่งที่พ่อบอกผมว่าสิ่งที่พ่อสอนนะครับลูกไม่ทำ แต่ทำในสิ่งที่พ่อไม่ได้สอน แต่ว่าข้อความอีกข้อความหนึ่งนะครับเป็นข้อความที่ลูกชาย ได้บอกกับผมเองนะว่า ผมได้มีโอกาสได้สอนลูกชายในวันหนึ่ง ด้วยเรื่องเรื่องหนึ่ง ลูกชายบอกว่า ผมจะไม่ลืมสิ่งที่พ่อสอนวันนี้ครับ ถามว่าด้วยความเป็นพ่อเนี่ยเรารู้ไหมครับว่า วันหนึ่งเขาก็ต้องลืมอยู่แล้วเขาจะจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกสิ่งที่เราสอนไป เราก็ต้องรู้อยู่แล้ววันหนึ่งเขาลืมเขาก็อาจจะทำโตขึ้นมาอาจจะทำตามใจตัวเองได้ แต่สิ่งที่เราได้ยินแล้วเรารู้สึกมีความสุขและมีความชื่นใจสำหรับ ในการคำพูดเหล่านั้น เราเองเช่นเดียวกันถ้าพระเจ้าของเราที่สร้างเราขึ้นมาในวันนี้และมอบหมายหน้าที่การงานให้เราได้มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าในวันนี้ แต่เราบอกกับพระองค์ เราจะ ไม่ลืมในสิ่งที่พระองค์ตรัสกับเราและทำตามในสิ่งที่พระองค์ได้บอกกับเรา สิ่งที่พระองค์สอนเราในแต่ละครั้ง ขอให้เรามีโอกาสได้ กลับมาทำตาม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งพระพรและจุดเริ่มต้นแห่งการที่จะได้คืนดีกับพระเจ้า ได้รู้จักกับความรักของพระเจ้าที่แท้จริง นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับในการทำงานในทุกๆวัน แม้อาจจะมีหลายเรื่องหลายราวที่เกิดขึ้นที่เราไม่เข้าใจในวันนี้แต่ขอให้เรามีโอกาสได้เชื่อฟัง พระเจ้า และพระเจ้าจะนำเราไปให้ผ่าน สถานการณ์ทุกสถานการณ์ ในชีวิตของเรานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดอวยพร ให้เราได้มีโอกาสได้หนุนใจซึ่งกันและกันสำหรับในการปฏิบัติและรับใช้พระองค์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงประทานความสุข และความชื่นชมยินดีให้กับเราในหน้าที่การงานที่เราได้รับมอบหมายและเราทำทุกวันนี้ และโดยเฉพาะโรคภัยที่เกิดขึ้นขอพระเจ้าปกป้องเราทั้งหลายให้ปลอดภัย จาก สิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆและการติดเชื้อในทุกวันนี้ด้วย และประทานกำลังให้กับเราที่เราจะมีกำลังในการรับใช้พระองค์และสันติสุขที่มาจากพระเจ้าในการรับใช้พระองค์ในวันนี้ด้วย อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งอย่าง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเย ซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกระมล ผู้ถูกชน คนลาคี อา เมน
ขอพระเจ้าอวยพรท่านครับสวัสดีครับ